วันนี้มารีวิว External SSD สีชมพูจากทาง ORICO เจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ซี เอ็น สามร้อย นะครับ คือหน้ากล่องมันไม่ใช่สีชมพูหรอก เพราะว่ามันมีสี่สีนะครับ เนี่ยมีม่วง มีเขียว มีชมพู แล้วก็มีตัวแดงน้ำเงินตัวนี้นะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาก็อย่างที่บอกไปว่ามันคือสีชมพูนั่นเองนะ ผมชอบสีชมพูอยู่แล้วนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือขนาดครับ ขนาดของมันนะ มันเล็กมากๆ เล็กกว่าที่ว่าเราจะเอา SSD เอ็ม ดอท ทู มาใส่กล่องแปลงทั่วไปนะครับ แล้วทีนี้ของในกล่องของเขานะครับ ก็คือเขาจะมีตัว SSD ตัวนี้นะครับมีสาย ยู เอส บี Type C to Type C นะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type A to Type C มาให้ด้วยนะครับ เครื่องเก่าๆที่ไม่มี Type C ก็เอาไปเสียบได้เลยนะไม่ต้องหาตัวแปลง ทีนี้นะครับเจ้าตัว SSD ตัวนี้นะครับเขามีด้วยกัน สาม ความจุนะครับ ความจุแรกก็คือเป็น สองร้อยห้าสิบ กิก แล้วก็เป็น ห้าร้อย กิก แล้วก็หนึ่งเทราไบต์นะครับ ตัวที่ผมได้มาตัวนี้เป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง ORICO ที่ส่งมาให้ได้ลองใช้ลองวิจัยลองอะไรกันด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนผล test ทั้งหมดที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คืออ้างอิงจากตัวนี้ที่ผมได้มานะครับหนึ่งเทราไบต์นั่นเอง ซึ่งถ้าผมบอกว่าอันนี้คือความเร็วจริงๆมันไม่มันไม่ได้ต่างเหมือน เอ็ม ทู ที่เป็น พี ซี ไอ อี มากขนาดนั้นนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไปตันที่ SATA มากกว่านะครับทำไมถึง SATA เดี๋ยวผมบอกตอนหลังนะครับ ทีนี้มาดูผล test กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่โปรแกรมแรก โปรแกรมที่ผมใช้บ่อยที่สุดเช่นเคยนะครับ Crystal Disk Mark นะครับ Read อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Write อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับที่เขาเคลมมานะครับหน้ากล่องนะฮะต่อมาอีกหนึ่งโปรแกรมก็คือ Blackmagic Disk Speed Test นะครับสายวิดีโอเช่นเคยนะครับ Read อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ Write อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมได้ใช้ SSD ตัวนี้ในการเก็บ footage เก็บงานอะไรที่ผมถ่ายมาประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมานะครับก็คือถ่ายเสร็จมาเก็บใส่ SSD ตัวนี้แล้วก็ตัดผ่าน SSD ตัวนี้เลยนะครับซึ่งเท่าที่ผมได้ใช้มาเนี่ยก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับก๊อปไฟล์เข้าแรงดีก๊อปไฟล์ออกก็แรงดีนะฮะใช้ตัดต่อตรงๆจากไดร์ก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ก็คือเป็นไฟล์จากกล้อง Sony ที่ผมใช้นะครับเป็นไฟล์ร้อยเมกะบิตธรรมดานะไม่ได้ดุเดือดขนาดแบบว่าไฟล์พวกแบบอะไรอะ B-RAW หรือพวกไอ ProRes อะไรขนาดนั้นนะครับเป็นไฟล์ เอช สอง สี่ ธรรมดานะครับทีนี้ ก๊อปไฟล์ก็น่าจะได้เห็นแล้วแหละ ผมขึ้นให้ดูแถวๆนี้นะครับ read write นะครับก๊อปไฟล์จริง read ออกมาจากตัว drive จะได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วน write เขียนกลับเข้าไปที่ตัว drive ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าใครจะเอาไปใช้กับเครื่องเก่าที่เป็น ยู เอส บี Type A และเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หรือเป็น Type C สองจุดศูนย์ หรือเป็น สองจุดศูนย์ ถามว่ามันใช้ได้ไหมนะมันใช้ได้ครับถึงตัว drive มันจะเคลมมาว่าเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ มันใช้ได้ครับ เพียงแค่มันจะช้าหน่อยนะครับ ก็คือความเร็วในการใช้งานจริงก็จะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีแค่นั้นนะครับ แต่ก็ไฟล์ได้ปกติดี ส่วนที่ผมบอกว่ามันเป็น SSD SATA เนี่ย เพราะว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลมามันสนับสนุนไปในทางนั้นนะครับ ถามว่าทำไมไม่แกะดูนะ เพราะว่า มันแกะไม่ออกครับ คือมันเหมือนมันปิดมาเลยนะครับ คือถ้าแกะเนี่ยต้องมีตัดต้องมีทำลายแล้วประกอบกับไม่น่าจะได้ท่าเดิมนะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่แกะดีกว่า แล้วถามว่าผมได้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเว็บ ORICO นะครับเขาบอกว่า SSD ตัวนี้ใช้ชิป controller ของ JMicron ในรุ่น เจ เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมไปหา Data Sheet มาเนี่ย มันเป็นชิปแปลง USB เป็น SATA นะครับ ก็คือเหมือนกับพวกที่อยู่ในกล่อง SSD ที่เขาขายแยกเป็นกล่องเปล่าๆ แล้วเราเอา SSD เอ็ม ทู มาใส่อะส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือผมใช้โปรแกรม Crystal Disk Info สแกนดูนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเป็น SATA หกร้อย นะครับ ซึ่งผมก็เดาได้ว่า โอเค มันข้างในเนี่ย มันน่าจะเป็น SSD เอ็ม ดอท ทู สองสองสามศูนย์ หรือตัวเล็กๆ อะไรประมาณนั้นอะแล้วก็มีวงจรแปลงอยู่ข้างในนะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเป็น SSD enclosure ที่ประกอบมาสำเร็จรูปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบว่าเขาใช้กันทั่วไปนะครับ SSD enclosure ก็มีขายกันเยอะแยะไปนะครับ สรุปแล้วเท่าที่ผมลองใช้มาเท่าที่ผมอะไรมา ผมก็โอเคดีนะครับ ชอบที่มันเล็กดีเนี่ยแหละ แล้วมันเป็นสีชมพูด้วยนะครับ ส่วนความแรงก็คือทำได้ใกล้เคียงกับที่เคลมไว้นะครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าข้างในมันก็คือ SATA นะครับ มันก็น่าจะตันที่ว่าเป็นความ SSD SATA ที่อยู่ข้างในนั่นเองนะครับ แล้วถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่าราคามันดุเดือดไปหน่อยนะครับ คือราคามันแพงกว่าการที่ว่าเราจะไปซื้อ SSD เอง ไปซื้อ enclosure เองแล้วมานั่งประกอบเองนะครับ แต่มันได้ตรงความเล็กนี่แหละนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ